สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะ โอเคมาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง ใบแรกของพวกคุณได้ Page of Wands The Magician 6ถ้วย 10 ดาบ Page of Cups 3เหรียญ The Devil The Fool 6ดาบ แล้วก็ 5ไม้เท้านะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ แล้วก็วาทศิลป์ดีมากๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรอย่างที่ตัวเองอยากทำแล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะ มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่หลายๆคนได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าได้รับมอบหมายงานใหม่โปรเจกต์ใหม่เป็นไปได้นะคะ แล้วก็จะสามารถทำออกมาได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ เดือนนี้วาทศิลป์ โดดเด่นมากเป็นพิเศษ แล้วก็การเจรจาติดต่อต่อรองดีนะคะ ถ้าเกิดพูดคุยในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยดูว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดี โดยเฉพาะกับคู่ค้าคู่สัญญาเก่าๆนะคะ หรือว่าคนที่เคยมีการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองกันมาก่อนหน้านั้นนะ พวกคุณจะทำอะไรได้ มันค่อนข้างที่จะเข้าทางเรานะคะ ค่อนข้างที่จะทำอะไรได้ ค่อนข้างดี ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าผลงานในเดือนนี้จะดียังไงนะคะ มันก็ยังมีคนที่อาจจะไม่ชอบใจเราเท่าไหร่นะ หรือว่าอาจจะไม่พอใจกับผลงานของเราก็ได้นะคะ อาจจะเป็นพวกศัตรูในที่ทำงานหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรนะคะ คนที่เขาไม่อยากเห็นเราได้ดีไปกว่าเขานะ เขาอาจจะเอาเราไปพูดใน ทางที่ไม่ดีนะคะ หรือว่าพูดใส่ร้าย ใส่ความให้เราเสียหายอาจจะเป็นไปได้ ซึ่งก็อยากจะให้ระมัดระวังคนเหล่านี้เอาไว้ดีๆนะคะ อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป แล้วก็อย่าให้ใจใครแบบ 100% นะคะ โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่เราทำงานด้วยนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าเจ้านายหรือว่าเป็น บริวาร เป็นคนที่เราสามารถสั่งการสั่งงานด้วยก็ได้นะ หรือแม้แต่อาจจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปนะ โดยเฉพาะในเรื่องของคนนะคะ ในเดือนนี้นะ แล้วก็อยากจะให้ระมัดระวังความวุ่นวายบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นจากคนเช่นเดียวกันนะคะ คนจะค่อนข้างสร้างปัญหาภาระหนักอกหนักใจให้เราหรือว่าอาจจะนำพาความวุ่นวายบางอย่างเข้ามาให้กับเราได้แก้ไขได้จัดการนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะคะ ถ้าเกิดปัญหาหรือว่าความวุ่นวายเกิดอุปสรรคใดก็ตามนะ ในเดือนนี้พวกคุณจะสามารถ แก้ไขผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วก็สติปัญญาในเดือนนี้จะค่อนข้างดีไหวพริบดีนะคะ ทำอะไรจะสามารถรับมือได้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะ โอเค มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าในเรื่องของการงานมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง ในเดือนนี้ทำอะไรจะไม่อับจนหนทางนะคะ มันจะมีช้อยใหม่ๆ มีตัวเลือก เข้ามาให้เราได้เลือกอยู่ ในทุกๆครั้งที่เรารู้สึกว่า เรา อาจจะมองไม่เห็นทางไหนแล้วนะคะ ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันจะมีทางออกให้กับพวกคุณเสมอนะ แล้วก็ในเดือนนี้เนี่ย ในเรื่องของการทำงานจะค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยมากเป็นพิเศษนะคะ อาจจะต้องใช้ความอดทนหรือว่าต้องใช้ความพยายามสูงหน่อยนะคะ กว่าที่จะจัดการทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยในเดือนนี้พวกคุณจะค่อนข้างทำงานเก่งมากๆนะคะ สติปัญญาไหวพริบจะดีมากๆนะคะ สามารถจัดการเรื่องยากๆได้ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปนะคะ ปัญหาในเรื่องของคนในเดือนนี้มาแน่ๆนะคะ ให้ระมัดระวังคนใส่ร้ายใส่ความ ใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าให้ระมัดระวัง คนเข้ามาหลอกเข้ามาโกงนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ ระวังคนที่เขาจะเข้าหาเราเพราะผลประโยชน์บางอย่างด้วยนะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะหมดเงินไปกับการเดินทางการท่องเที่ยวนะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะหมดเงินไปกับการที่จะต้องเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ อย่างที่เราอยากทำนะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังกลโกงทุกรูปแบบนะ ระวังมิจฉาชีพนะคะ อย่าให้ใครหยิบยืมเงินเป็นอันขาดนะ ถ้าเกิดให้ไปนะดูว่าไม่ได้คืนแน่นอนนะคะ แล้วก็มันจะนำพาพวกคุณไปสู่ความวุ่นวายต่างๆที่อาจจะตามมาได้นะ ถ้าเกิดเราให้ไปแล้วเขาไม่คืนนะคะ แล้วก็มาดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงิน มีอะไรที่ควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง ในเรื่องของการเงินเนี่ยในเดือนนี้มันจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ก็ถ้าเกิดใครที่ติดขัดปัญหาใดนะ ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ ยังพอมีคนที่พอจะช่วยเหลือเราได้อยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่กำลังรอคอยเงินอะไรบางอย่างนะ อาจจะได้ไม่เท่ากับที่เราหวังเอาไว้เท่าไหร่นักนะคะ ในเดือนนี้นะอย่าเชื่ออะไรง่ายๆเด็ดขาดนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ถ้าเกิดใครมาชักชวนหรือว่า มาชวนให้เราไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันอาจจะยังไม่เคลียร์นะคะ เขาอาจจะบอกเราไม่หมดนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะต้องใช้เงินไปกับเรื่องใดก็ตามนะคะ ให้คิดให้ดีก่อนนะคะ คิดให้หลายๆรอบ มันมี The Moon ขึ้นมาด้วย เหตุการณ์มันอาจจะยังไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่นักนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่อนข้างที่จะ ใจอ่อนหรือว่าขี้สงสาร ได้ง่ายนะคะ คนอาจจะเข้าหาเราจากความที่เราอาจจะใจดีมากจนเกินไปได้ด้วยนะ เดือนนี้เนี่ยโดดเด่นมากๆนะคะ พลังงานของคนที่อาจจะเข้ามาหยิบยืมเงินเรานะ ถ้าเกิดให้ได้ก็ ไม่ว่ากันนะคะ แต่ถ้าเกิดให้ไม่ได้หรือว่าเรามีความจำเป็นอะไรที่จะต้องใช้เงินอยู่แล้วให้ปฏิเสธไปได้เลยนะคะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังความคิดเครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็อย่ารับพลังงานลบเข้ามาเด็ดขาด ในเดือนนี้น่ะจะค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจากการทำงานหรือว่าจากในเรื่องส่วนตัวใดๆก็ตามนะ ให้พวกคุณหาเวลาพักผ่อน แล้วก็ balance เวลาในเรื่องของการทำงานให้ดีๆนะคะ ถ้าเกิด ฝืนไปเนี่ยบางทีจากที่มันไม่หนักเนี่ยอาจจะพลานเป็นหนักได้นะ แล้วก็สำหรับใครที่มีเรื่องใดไม่สบายใจนะคะ ให้ออกไปเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าพักผ่อนก็ได้นะ ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขขึ้น เพื่อที่จะได้เปลี่ยนพลังงานให้พร้อมที่จะกลับมาลุยกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ต่อนะคะ มันจะช่วยพวกคุณได้เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้น่ะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อย่างที่ชอบอย่างที่อยากทำมานานนะคะ วาทศิลป์คำพูดคำจาโดดเด่น การพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังก็คือในเรื่องของ คนนะคะ อย่าไว้ใจใครเด็ดขาด แล้วก็ดูว่าในเดือนนี้น่ะมันจะมีเรื่องที่จะต้องจัดการในเรื่องของคนค่อนข้างเยอะด้วยนะ